สวัสดีครับลุงรัฐคอหมูย่างครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งไส้ใหญ่ครับล้างไส้ใหญ่ครับ ครับไส้ใหญ่ครับลุงรัฐสั่งมาเป็นแพ็คครับ แพ็คละโลครับโลละ50 บาทครับผม ครับเบิ่งครับไส้ใหญ่ พร้อมแล้วไปเบิ่งครับวิธีการล้างครับ ครับผมเตรียมใส่ครับมื้อนี้ ลุงรัฐสิพา มาเบิ่งสัก5 โลครับ ครับถุงละโลครับ5 ถุงครับ ครับเบิ่งใกล้ๆครับ มีดครับ ตัดถุงครับ โลละ50 บาทครับ ครับ ครับเบิ่งครับ สายยางคือเก่าครับพี่น้อง ครับผมเตรียมสายยางครับ เปิดน้ำพอประมาณนะครับ ครับ อันนี้เพิ่นสิลวกมาแล้วครับ เราก็สิเอาสายยางไล่ข้างในคือเก่าครับ เปิดแห้งมันสิพุ่งครับเปิดค่อยก็บ่ไหลครับ ที่ล้างคล้ายๆใส่ขมอะครับแต่ว่าใส่ใหญ่มันสิล้างง่ายกว่าเพราะว่าเพิ่นกลับข้างมาแล้วครับ เขาเจ้าลวกเพิ่นลวกมาให้เรียบร้อยแล้วครับ เขาเจ้าล้างมารอบนึงแล้วตัวนี้สิเป็นข้างในนะครับกลับออกมาอยู่ข้างนอกเพราะว่าข้างนอกเพิ่นสิกลับเข้าไปอยู่ในเพื่อเพิ่นล้างนะครับ ครับ อันนี้ล้างแล้วครับ เพิ่นสิต้มมาสุกแล้วครับ ค่อนข้างสิล้างลำบากหน่อยเพราะมันเปื่อย เราก็ต้องมาทำความสะอาดใหม่คือเก่าครับมาจากโรงงานมาแล้วครับ ไล่ข้างในออกครับล้างทำความสะอาดใหม่อีกเทื่อนึงครับ อันนี้ปฏิตัดมาอาจสิมีสั้นมียาวนะครับถ้ามันยาวเราก็ตัดออกใหม่เพราะว่าถ้ามันยาวหลายมันล้างบ่ได้ครับ เพื่อความมั่นใจเราต้องมาล้างใหม่อีกเทื่อนึง ครับ อันนี้ใส่ใยล้างไป สิไปย่างครับ อันนี้เอาไปต้มอะไรครับ ต้มใส่กับเครื่องในครับต้มพวก ต้มไข่เลยครับ อันนี้ลุงรัฐที่เอาไปย่างครับ อันนี้เพิ่นต้มสุกมาเกือบสิกินได้ครับ ครับ อันเราล้างแล้วเราก็จะไปล้าง น้ำเกลืออีกแค่นึงครับ เพื่อความสะอาดอันนี้สิตัดง่ายครับเอามือดึงก็ขาดแล้วครับบ่ต้องใช้มีด ครับ น้ำไหลออกครับ เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำเกลืออีกเทื่อนึง สายยางดันเข้าไปครับเพราะว่าเราบ่รู้ว่าข้างในมันยังเหลือยังตกค้างบ่เราต้องออกให้หมดครับ จะได้สะอาดครับ ดันเข้าไปให้สุดเลยครับถ้ามันดันได้ส่วนมากสายใยมันสิขาดครับเพราะว่าเขาจะต้มมาแล้วครับ ครับผม อันนี้อันเส้นใหญ่แนวก็ สิล้างง่ายก็ใส่ขมนิดหน่อยครับเพราะว่าเพิ่น ทำความสะอาดมาแน่แล้วเหย้าตัดออกครับ เมื่อดึงก็ขาดแล้วครับไม่จำเป็นต้องใช้มีดครับ เพราะเพิ่น เฮ็ดสุกมาแล้วครับเอาก็ทำความสะอาดครับ เส้นยาวก็มีครับ ล้างง่ายเฮ็ดเป็น3ท่อนนะครับยาวเกิน มือดึงขาดครับ เราก็มาล้างข้างในครับ ครับ ดันทางนี้ออกตามที่จริงตัวนี้เพิ่นล้างสะอาดมาเทื่อนึงแล้วครับเราก็ต้องแต่ว่าด้วยความว่าเราบ่มั่นใจเราก็ต้องมาล้างใหม่อีกเทื่อนึงครับ หางอันก็เส้นสั้นครับ ที่ล้างคล้ายๆกับใส่ขมครับแต่ว่าใส่ขมสิล้างยากกว่านี้ เพราะว่าใส่ขมโรงงานเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังมาเลยครับอันนี้เพิ่นเฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า อยากให้สะอาดหลายกว่าเก่าเราก็ต้องมาล้างใหม่อีกครับ ครับดันเข้าไปเรื่อยครับ ล้างออกครับ ครับผมหลังจากล้างเสร็จครับ หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้น้ำเปล่าครับ เพื่อสิมาล้างน้ำเกลืออีกเทื่อนึงครับ เราก็เตรียมน้ำเปล่าไว้เอาใส่ลงเลยครับ ใส่5 โลครับ อันนี้เกลือป่นครับเราสิใส่เกลืออยู่ประมาณ ช้อนครับพูดไหนนะครับซอยใส่ช้อนพูดนิดหน่อยหนึ่ง สอง สาม ครับสี่ช้อนครับผมสี่ช้อน ช้อนแกงเขานี่ครับ สี่ช้อน หลังจากนั้นเราก็สิมาล้างครับ เฮ็ดให้เกลือมันนั่น ล้างข้าวครับ ใส่เกลือสี่ช้อนใส่5 โลครับ คนไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันสิมีเมือก ข้าวหรือทำความสะอาดบ่ให้มันมีกลิ่นนะครับ กลิ่นคาวกลิ่นหยังมันสิหายไปกับเกลือครับ เราก็สิเตรียมภาชนะครับตะกร้าครับตะกร้าต้องมีหูครับ เพราะว่าอย่างที่เวลาเราเอาน้ำลงเนี่ยเอาใส่ออกเนี่ยน้ำสิได้ออกจากอันนี้เราก็สิได้เปลี่ยนน้ำใหม่ครับ ล้างจัก3น้ำครับ ไอ้น้ำที่เกลือนี่ก็ทิ้งไว้หน่อยครับเราก็คนไปเลยครับทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีครับ น้ำแรกนี่ต้องทิ้งไว้หน่อยเพราะว่าเกลือ บาดเราสิล้างเกลือกับล้างข้าวครับล้างเมือกออกครับ คนไปเรื่อยครับ น้ำสิเปลี่ยนสีครับ ครับ เอาใส่มาพักครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนน้ำใหม่ครับ ครับผมน้ำที่สองครับ น้ำนี้บ่ต้องใส่เกลือนะครับล้างอย่างเดียวครับ ล้างใส่อย่างเดียวบ่ได้ใส่เกลือแล้วครับเพราะว่าเราต้องล้างเกลือออกมันสิเค็มครับ เพราะใส่เกลือเข้าไปหลาย อันนี้ล้างเกลือล้างข้าวให้เราครับ น้ำเกลือน้ำหนึ่งครับน้ำเปล่าสองครับ มันก็สิเป็นสามน้ำถ้าอยากสะอาดเพิ่มเข้าไปอีกใส่ซีได้ครับไม่มีปัญหาครับ ล้างมากสะอาดมากครับผม ครับ ผักคือเก่าครับ เปลี่ยนน้ำสามครับบัดนี้ ครับน้ำที่สามครับเอาก็ใส่ลงคือเก่าครับ เทเลยครับ คนคือเก่าครับ คนครับ ใส่ใหญ่นี่ครับกับใส่ขมมันสิแตกต่างคือใส่ใหญ่เนี่ยมันสิสุกมาแล้วครับใส่ขมนี่ สิบ่สุกเลยครับ คือสิออกมาจากตัวจั่งใดก็สิมาจั่งซั้นเลยครับ ใส่ขมนี่ค่อนข้างที่ต้องล้าง ข้างใน สองเที่ยครับถ้าตัวใดที่มันบ่ขมแรงก็ล้างประมาณสองเที่ยสามเที่ยได้ครับ ต่อเส้นครับ ความแตกต่างมันก็คือตัวนี้มันเกือบสุกแล้วครับ เพราะว่าเขาเจ้าต้องลวกมาเพราะมันเป็นไส้ใหญ่ครับ คนครับคนไปเรื่อยๆครับ หลังจากเรารู้ว่ามันสะอาดพอแล้วครับมันก็เอามาพักไว้ครับ พักให้มันสะเด็ดน้ำครับบ่ให้มันมีน้ำขังครับ เรียบร้อยครับขั้นตอนล้างไส้ใหญ่ครับผม ลุงรัฐขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ล้างไส้ใหญ่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลุงรัฐด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ